แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ 8 เมษายน 2568 เปิดวาระประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันนี้ โดยมีนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมนะคะวันนี้ 8 เมษายน 2568 นางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยก่อนการประชุมนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเตรียมรายงานต่อนายกรัฐมนตรีถึงผลการตรวจสอบกรณีการแก้ไขปัญหาแผ่นดินไหวของอาคารก่อสร้างสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.พังถล่มลงมาเพื่อหาข้อสรุปในการให้เกิดบรรทัดฐานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างรัดกุมและนำเสนอครม.ต่อไปนะคะมาเริ่มกันที่วาระเพื่อพิจารณานะคะกระทรวงการคลังเสนอมาตรการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยกระทรวงการคลังเสนอร่างกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับผู้ที่มีสิทธิ์ขอขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอรายงานผลการดำเนินงานและขอขยายเวลาการดำเนินโครงการแก้ไขหนี้สินเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรลูกหนี้ของธนาคารของรัฐ 4 แห่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอขออนุมัติงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบริหารจัดการน้ำและฟื้นฟูโครงการที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย กระทรวงคมนาคมเสนอขออนุมัติดำเนินโครงการก่อสร้างสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโกลกที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเชื่อมระหว่างอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสและเมืองลันเตาปัญญังรัฐกลันตังประเทศมาเลเซียพร้อมจัดทำและลงนามร่างความตกลงว่าด้วยการก่อสร้างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงสถานที่ฝึกซ้อมแข่งขัน กีฬาทางน้ำภายในสนามกีฬาหัวหมากเพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม ครั้งที่ 33 ปี 2568 และกีฬาอาเซียนพาราเกมปี 2568 จากงบประมาณรายจ่ายงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นกระทรวงการต่างประเทศเสนอการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกคณะกรรมาธิการกฎหมายระหว่างประเทศแห่งสหประชาชาติวาระปีค.ศ. 2028 ถึง 2034 และคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติวาระปีค.ศ. 2029 ถึง 2031 กระทรวงกลาโหมเสนอขอเปลี่ยนแปลงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 เป็นเงินราชการลับกระทรวงมหาดไทยเสนอขอผ่อนผันการเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นที่ 1A เพื่อดำเนินงานสร้างระบบจำหน่ายไฟฟ้า 22 kV ช่วงสถานีไฟฟ้ากาญจนบุรี 4 ถึงจุดผ่านแดนถาวรบ้านพุน้ำร้อน ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ตามโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าเพื่อรองรับการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะที่ 2 และก่อสร้างสายส่งไฟฟ้า 125 kV ช่วงสถานีไฟฟ้ากาญจนบุรี 4 ถึงสถานีไฟฟ้าบริเวณพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมกาญจนบุรี กระทรวงสาธารณสุขเสนอร่างพระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอสมัครรับเลือกตั้งตำแหน่ง สมาชิกสภาบริหาร หรือ ITU Council ของสหภาพโทรคมนาคมแห่งประเทศ ITU ในระหว่างการประชุมใหญ่ผู้แทนผู้มีอำนาจเต็ม ปี 2026 สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอขอทบทวนมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 เรื่องข้อเสนอหลักการกฎหมายว่าด้วยเศรษฐกิจแพลตฟอร์ม สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอร่างพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และร่างพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล รวม 2 ฉบับ สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเสนอผลการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งที่ 1/68 คณะกรรมการ 4 ที่มีนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เสนอการจัดทำโครงการบ้านพักข้าราชการบ้านหลวง ของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ภายใต้แผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ 20 ปี คือตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2567 คณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติเสนอมติการประชุมคณะกรรมการนโยบาย ยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติครั้งที่ 1/67 มาดูทางด้านวาระเพื่อรับทราบนะคะ กระทรวงการคลังเสนอร่างกฎกระทรวงกำหนดลักษณะของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก พระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุ เท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอร่างกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการบริการแผนที่หรือข้อมูลแผนที่เป็นการ เฉพาะราย กระทรวงสาธารณสุขเสนอร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมทางออกใบรับรองตามกฎกระทรวงกำหนดส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ยาสูบและสารที่เกิดจากการเผาไหม้ของส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ยาสูบประเภทบุหรี่ซิกาเรตและบุหรี่ซิก้าการแจ้งและการออกใบรับรองปี 2567 สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติเสนอร่าง ข้อเสนอการเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำในแหล่งน้ำนอกเขตชลประทาน สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติเสนอร่าง ข้อเสนอการกำหนดโครงสร้างราคาปาล์มน้ำมัน เพื่อแก้ไขปัญหาราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำ และท้ายสุดวุฒิสภาเสนอ ข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ภาษีสรรพสามิตของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา นี่คือวาระประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ 8 เมษายน 2568